เอาผิดทางไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้บอมสตีน ไม่ได้ออกของนะ
ทำไมวะมึงบอกกูด้วยทำไมวะ
โอ้โห ไอ้เวฟสวยเวฟสวย จีบเลย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเพื่อน
เจอลูเซียนเหี้ยแพ้ละเกมเนี้ย ลูเซียนกับบอมเหี้ยเอาอะไรไปสู้เนี่ย
<laughs>
เหี้ยยาวอ่อน
ไหวอยู่ถ้าใจเรารักอะ
รักใครวะ
สี่
จริงโคตรเกย์
โดดได้ไงวะ
น่าดิ
กูเดินมาตั้งสามร้อยกิโลเมตรต่อวันแล้ว
ฮะ สามร้อยกิโลเมตรต่อวัน หน่วยแม่งโคตรแปลก มาพี่ปอนผมจะเวลหกละเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งเลย
หลบ
เอ๊ะ
หลบ หลัดทำไมหลบได้เฮ้ย
มันหลบไม่ได้เมื่อกี้อะ
มันหลบได้ครับน้อง
ไม่ได้ครับน้อง
โอ้ยเฮียออกไปเสียเลือดทำเฮียอะไรวะงูอาทีมกู
กูไปรับให้แท้ๆ เอา
โอ้ย
ดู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 หลบ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใกล้เคียงเลยเฮียเมื่อกี้
พีลึกเกินเดี๋ยวรีซินมานี่นะ
เหี้ยอะไรวะ
ฮันแน่อยากโดนยูสเตใช่ไหมล่ะ
อันแน่อย่าโดน yes มอสมอสมสมา
ลีซินลีซินลีซินจะมาปูพี่ปอนเหรอปะ
สู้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 
ดีซีมันไปเอาเลสมันยังไม่ได้เอาเลสเลย
ไม่มีใครแย่งได้หรอก
ว้า อดแดกลีซินบอกอดแดก อีกูเก็บสมัยไว้ลีซินอดแดก
ได้อด
อุ้ย <laughs> auto attack อย่างเดียวเนี่ยเฮีย แรงจังอะ
แม่ขอคิวหนึ่งขอ
กูรู้นะเว้ยกูรู้นะเว้ย
เปียกลีซินแล้ว
คิวหนึ่งแม่
ทำไมแรง
สงสัยเลย
คิวหนึ่งขอคิวหนึ่งคิวหนึ่ง
กูรู้นะเว้ยทำไมแรง
เพราะเลเก้น
แม่คิวหนึ่งคิวหนึ่งขอร้องคิวหนึ่งแม่
คิวหนึ่งเลยเวฟเล่นยูมิเฮ้ยมันจะเอาคิวจากไหนอะ
นี่ไงนี่ไงอยู่วิ่งไปตีอยู่น่ะหายหาย
ลีซินไงเอาคิวจากลีซิน
ลูเซียมันเล่นเฮียอะไรวะ
ถ้ามันถ้ากูเป็นฝั่งนู้นนะ
เฮ้ย
ถ้ากูเป็นฝั่งนู้นอะ
นี่ไงเอาคิวจากลีซิน
ถ้ากูเป็นฝั่งนู้นอะ
เอาดิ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 ดิสวนเลยสวนเลยสวนเลย
กูบอกเลยเฮียจบแล้ว
หลายฝั่งแล้วหายเมฆอยู่
โอ้ยแม่งโคตรคีย์ปอดอะ
อ่าลิซินจะตายลิซินอ่าลิซินจะตาย
<laughs> อะไรวะ
โดดไม่ได้โดดไม่ได้มานาหมด
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นนะ
อะไรนาขนาดนั้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
สวยสวยชงชงชง
เฮ้ย
อ้าวแฟดไหมอะ
เฮ้ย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 เหียนเหียนเฮียแม่งเลเก้น
เอ้าแฟดไหมอะ
แม่กูสิงไม่ได้ สิงได้แล้วตู้
มันแฟดทำไมอะ
แม่งเล
อะไรวะ
ไม่มามานากูหมดกูไม่รู้กูวิ่งออโต้ถามตัวเลยเนี่ย
อะไรวะเฮีย
ขอ ขอบคุณการชงที่ดีมากจากป่าเมื่อกี้ ยังสู้สู้ไม่ค่อยได้อะตอนนี้ ต้องอีกสักแป๊บ พูดพูดทำเก่งไปงั้นแหละแต่ผมผมเล่นไม่เป็นตัวเนี้ย
โดนได้ยังไงวะ
ผมมาผมมา
เหี้ยเอ้ยกูขอโทษแล้วกันที่กูบอกว่าไม่ต้องออกมาถัดแล้วไม่ออกมาจริงๆด้วยไอ้เหี้ย ไม่ให้กูรับติดรู้เสื้อคนเดียวเลยไอ้สัส
มันจะออกอะไรวะเนี่ย
แบงค์โดนอะ
ปอนไม่ได้มาเหรอ
ไม่มา
โอ้ยสัส
ถ้าเมื่อกี้นะไอ้ออกมารับอันตินะกูสวนชนะแล้วไอ้เหี้ยไม่ออกมาสักที
กูมึนอยู่เมื่อกี้
ดีนะผมสวนกุหลาบ
ไอ้เมฆกูมีเอ็กซอร์อีกสิบวิอ่ะ
ไม่มึงออกมาตอนที่มันไม่ได้สตาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เก้าแปด
คุย
มาก่อนเลยพีท
ห้า
พารถถังไปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใจละ
สาม สองหนึ่งมาแล้วจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวมันอยู่กูโดดเข้าเลย
เอาเออเออเออ
พี่ชินจะไปปล่อยลิฟต์ข้างบนนะพี่พีทระวัง
อุ้ยไม่จำเป็นวะมึงรอมัน
ไอ้เหี้ยหายไปเลยสัตว์
มึงมึงใจแข็งรอมันสไลด์ได้ยังไงวะ
หายไปเลยหัดจ่ายอะหัดจ่ายหายใจหัดจ่ายอะ
ไอ้เหี้ยมันมันมันขึ้นสัญลักษณ์บนหัวแล้วไม่ใช่หรอ
การเรียนหายนะการเรียนหาย
ครับ
สัญลักษณ์ค่าค่าของไอ้นี่บนหัวแล้ว ตามต่อแม่ง
โอ้ยโดนด้วยว่ะ
มัน
สนใจ
เรื่องมันเด้งพอดีเปล่า
เออสงสัยเลือดแม่งเด้งพอดีจากจะแรงมากกลายเป็นเบามากเฉย
ตายแล้ว อุ้ย
เดินล่างดันไปนะเจอไปเอามังกร
อยู่มีแม่งปรับสเลเลยเฮีย
มันมันมันกลับหมดแล้ว
แม่งสิ่งเพื่อนและฮิวแรงขึ้นเมื่อก่อนแม่งเป็นเพิ่ม damage
ถ้าลีซินมาผมผมตายเอ้ย ว่าแล้วเห็นลีซินแบบๆอันนี้ผมเติมดีกว่า
โดนอีกเหรอวะ
มาทันผมมาทัน
เอาผิดทางไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้บอมสตีนผมไม่ได้ออกของนะ
ทำไมวะมึงบอกกูด้วยทำไมวะ
โอ้โห
ไอ้เวฟสวยเวฟสวย จีบเลย
โอ้โหโคตรถึกเลยเฮียยูมิยูมิฮิวที ไอ้ปอนวิ่งมานี่ไอ้ปอน
เฮ้ย
มึงจะหนี
ไม่มึงบอกกูดีว่าเมื่อกี้เนี้ยบอมกับลีซินเลือดโลแต่มึงชามใส่ลูเซียนต้องการอะไรจากกู
อ้าวก็กูจะตัด skill มัน
ไอ้เฮียแล้วเมื่อกี้
โอ้ยถ้ามึงฆ่าลีซินก่อนมึงก็จะไม่ตายละ
แม่งเมื่อจะเข้าก็ไม่บอกไอ้เฮียกามตามไม่ทัน
ไอ้เชี่ยกูวิ่งมาแล้วมึงให้กูดูไหม
โหเป็นไงแม่เมื่อกี้กูออกมารับมันติอยู่เส้นให้มึงแล้ว
อืมมันสมควรรับตั้งแต่ตาแรกละ
แล้วกูก็ฮิวให้มึงด้วยตอนโดนดีซิงกระแทกไม่ตายด้วยโหเฮ้ย
เผื่อมีแบบตัวหงตัวห้าอะไรงี้เอาตาบอดแล้วนะ
โอ้โหเต็มเต็มกูเลย
เมฆเดินไป
ไม่โดน
โดดเข้าเลยสัตว์
หมดทีเดียวเองแค่ปั๊ม
มาเปล่าเดี๋ยวละน่าจะมาดิมาดิไม่ไม่ขึ้นมา
ดีซิน
เห็น
อะไรวะ
โดนไปก่อนโดนไปก่อน
ก่อกูเวฟกูจะไปแล้ว
ช่วยตีมังกรหน่อยดิ
มึงตอบกูดิ กูจะไปแล้ว
ช่วยตีมังกรหน่อยครับไม่มี damage
เลนกลางไม่งไม่ไปไหนเลยเฮียอยู่แต่เลน มันออกมาเชื่อมกูเหรอ ออกมาเชื่อมใครอ่ะ
นี่กูหนีอ่ะกูหนีกูรู้ว่าเวฟจะมากูหนีอ่ะ
แบงค์ ไม่ Abyssal Mask มันมันจะใช้กับคนที่อยู่ใกล้มึง
เฮ้ย อีกไนท์ อีกไนท์ต้องอีกไนท์เฮียจริงที่นี่
เฮ้ย
เฮียสิ
โอ้โหกระโดดเตียนเลียว
เฮียกูตกใจจริงด้วยเมื่อกี้
อ้าวเหรอ <laughs> กูไม่ ได้กินกูได้กิน
เอ้ย
ไอ้ลูเซียนเล่นโล่นะ
พี่เมฆพี่เมฆเตรียมเลย
ไหวเหรอวะ
อยู่ล่างสามล่าง
ผมได้กลิ่นความ
ว่าหลาดมันไม่ไหวอ่ะ
สามล่างสามล่างสามตัว
กลัว
วลาดอันติอีกไนท์
เอาดิเอาดิมาดิ
มันมีมินเนี่ยนนะ
นี่มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา
ไม่เห็นจริงเหรอวะ
ผมได้กลิ่นความกลัวพี่เมฆ
เอาดิเอาดิเอาไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอเข้าแม่งเลยกู
เอาดิ นี่ไง
สโลสวย
เฮ้ย
นี่
สวยเลย
วับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เสร็จกูแน่
เป็นไรวะ
เสียงหายด้วย
เฮ้ยทีโพส
จริงเสียงหาย
ทีโพส
ฝากกู เดี๋ยวรีซินโดนกูต่อ
โอ้
พี่ปอนมา
เอ้ยไม่คู่
เรียบร้อยมาเจ็ดไปหนึ่งที
โดนไปดิ
โดนดิโดนโดนอีกรอบโดนอีกรอบ
เอ อโดนดิ
นี่
โดนอีกรอบ
โดน
มึงโดนกูมึงโดนก
อย่างนี้โดนอีกรอบเลย
ู
ไอ้เหี้ยเจอเพื่อนกูเอาเพสัตว์แต่จริงแล้วคือกู
มันไม่รู้มั้งว่ามันไม่รู้มั้งว่าเพื่อนกูมียูมิ
มันเห็นกูเดินออกแมปไปมั้งเมื่อกี้
อืม
กูมีเอ็กซ์กูจะกด เอ็กซอร์ให้สัตว์ เอ็กซอร์มาพอดีเลยเมื่อกี้
เอาเพลมองมองก็ละเอาพุง
โอ้ยไม่ดูเลือดมึงเด้งดิ สามสิบสามสิบสี่สิบสามสิบ
นี่กูว่าแบบเก่าเยอะกว่าอยู่ดีว่ะ
เหมือนตอนสการเล่นที่แม่งวิ่งในอารีนา
แบบเนี้ยดีนะเอ บี เอฟ กด E ดิมันมันจะฮิวมานาสกิล E มึงอะ
จริงฮิวมานาให้เอสเรียวขอบคุณมาก
โดนตาย
รอด
ไม่มี
อ่า
รอดรอดรอด
ตัวอะไรให้ลงอะ
โกนตีแล้ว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 ถ่วงเราดิถ่วงเราดิถ่วงเราดิถ่วงเราไปดิ
ใครเป็นแรปเปอร์เนี่ย
ปอนกูไม่ทันนะเพื่อนท่านโดน
ฐานฐาน
กูมากูมา
เฮ้ย
ไอพีอยู่
กูมา
ในกลางโดนดัน
เดี๋ยวอ้อมอ้อมอ้อมดีซินมาละเชื่อกูดีซินอยู่เนี่ย
มันกลัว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 
สู้เลยสู้เลยเราสี่เราสี่
ตรงนี้ตรงนี้ลูเซียนลีซินอยู่นี่
ไหนอะ อ่ะดีซินนี่
ลีซินอยู่มิด
มิดอะไรศัตรู
อืม
มิตรแท้แฟนเพลง
เฮ้ย
เพชรแท้ มึงเสร็จกูมึงเสร็จกูแน่ เออกูแตก
โอ้โห
แม่งออกหมอออฟโมโมเทียใครใครจะไปสู้ได้วะ
ตัวซีซีชิบหายอะ
เฮ้ยบ้านโดนดัน
บ้านแตกแล้วไอ้เหี้ย
บ้านแตก
ใครจะไปรู้แม่งออกหมอออฟโมโมเทีย
บ้านแตกบ้านแตก
ออกจอเกาะแม่งเลย ไม่เอาต้องออกเวทแรง นี่นี่กลางหรือเอดี
ฟัก
เรียบร้อยเสร็จกูแน่เอา
ยาวนานนะน้อง เฮ้ย
เฮ้ยแฟดเลย
เอาเอามั่วหมดแล้วมั่วหมดมั่วหมด
ไอ้เหี้ยมันแฟดเลยเหรอ
เอาบอลลอนบ้าบอลลอนไหม
บอลลอนป่ะบอลลอนป่ะมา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 
ชามก็ไม่ลงอยู่แล้วถ้าไม่แฟดมันก็ไม่ยังจะแฟดอีกมั่วไปหมดแล้ว
กลัวมันกลัวกูมันกลัวกู
มัน มันติกูดาวหนึ่งนาทีอ่ะ
อืมอะไรอ่ะ
เฮ้ยดักบ้าดักบ้าดักฆ่าไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
หรือว่า
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
เอาดีซินนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยสวยสวยเลยจังหวะนี้
เรียบร้อยโดนกู
โอ้โหแฟดอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โดนกู
อืม
ที่ออกรีเดมชั่นมาวะ
กันเวทก่อนกู
เอ๊ะ
ไอ้ปอคาริซิโต ถูกจังวะ
มันโดนมันมีเด้งเหี้ยอะไรเยอะแยะเลย
โอ้เฮียแม่งออกกันเวทสองสามชิ้นเลย
<laughs> กันเป็นอย่างเยอะทีมแม่ง
จริงแม่งกลัวกูจัด
ก็ตัวละเวท ดูตัวละเวทกี่คนไอ้เฮีย
เหี้ยนี่ขนาดกูออกแท้งมาชิ้นหนึ่งไง
มัน เวทเด้งเอาเด้งเอาเหี้ย
วิ่งเร็วๆหน่อย ไอ้เฮียนั่นก็ไม่รอกูเลย
มันสั้นอย่างวระยะไอ้เหี้ย
กูจะกลับไปหาเพื่อนกู อันติมาแล้วไอ้เฮียโคตรไวเลย
ไม่จริงไม่จริง
เท่าไหร่วะ
ใช่
เจ็ดสิบวิเองเฮีย
วันนี้นั่งหน้าถอยแล้วปะ เฮ้ยโอเค
ได้อีกนะ ได้ปะ
บาลอนปะ
รีบตี
ไอ้แม่งสกิล
ถอย
บาลอน
เลย
เลยก็ได้นะ
ไม่ได้
ถอยเลยก็ได้
ถอยกันนะ
กลายเป็นแท้งเฉยเลย
เอ้า
อ๋อ
โดนด้วย
โดดได้ยัง
โดนได้ยังไง
โดน
ไงวะ
วะไอ้เหี้ย
เฮีย
อยู่ตั้งไกล
เฮ้ย
นี่โดนกูล้างยี่ห้าบาท
กี้ยืนตีกับพี่พีชสองคนแม่งใส่กูเป็นขี้เลยกูเป็นแท้งเหรอวะ
โดนลิสิตมันใหญ่จังวะ
ลีซินออกอ๋อมันออกขวดมา
เฮ้ย
ลีซินไม่ออกขวดมาให้ของยัง
หนีเพื่อนกูโดดคืนเนี่ย
เอเรียกูสกิลอะ
ไม่เต็มเลย
มึงคนกูที่ไหนอะ
กูว่ากูรับเปอร์เซ็นต์
พีต้องออกแท้งแม่งไม่ตีพี่พีชแม่งตีกู
กูว่ากูรับเปอร์เซ็นต์กูเพี้ยนให้มึงไม่ได้แล้วว่ะเมฆเลย
เฮ้ย
ได้เหรอ
โอ้
โอ้โห
นี่นี่โคตรแรง
เตะทิ้งเลยพี่
โคตรแรง เฮ้ย Redemption
เลือดเต็มเลือดมันเต็ม
อุ้ย
โอ้โหถ้ากูน่าจะ auto สักทีไม่ตายห่าแล้ว
ร้อยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
วอร์ดดิวอร์ดดิมีวอร์ดปะมีวอร์ดปะ
ไม่มีไม่มี
ล่างเลยล่างเลยล่างไม่ไม่เอาล่าง
ลากไม่เอาเอาป้อมเดียวอะ
เฮ้ยกูลืมไปเหลือขาดอีกยี่สิบอะ
เฮ้ยอีกทีอีกทีชัว
เหี้ย
มึงมาแล้วเป็นร้อยอะ
เป็นร้อยเลย
เวฟฮิวานาดิเวฟฮิวานา
อย่ามาล่าไม่ว่าไอ้เมฆอย่าตายเมฆ
กูนี่นะตาย
เมฆครับไม่ตาย
โอ้โหดูโล่ดูโล่ไอ้เมฆเมื่อกี้
เมฆไม่ตายเมฆอย่าเมฆไอ้เมฆอย่าไอ้เมฆอย่าเมฆอย่า
ครึ่งหลอดอะ
มานาหมดแล้วไอ้เมฆ
เมฆ ไอ้เมฆ
หมดเหลือเหลือสามร้อยกว่า
ไอ้ติน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เมฆออกมารับ
กูออกไปรับ skill ไม่ทันโอ้โหโหดเกิน
โหวันนี้ปลาทูแล้ว
เอ้า
เออต้มหนึ่งด้วย
เฮ้ยเหลือไว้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 
เบรก
มันคงไม่มีใครเอามึงหรอกเมฆ
มึงดูโล่ดิไอ้เหี้ย
กูไว้ใจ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 
มันกลัวมันกลัวมัน
โล่อย่างเยอะอะ
supporter
กลัวมันกลัวมันกลัว
ไอ้เหี้ย
โอ้โหมันเล่าเหี้ยอะไรนักหนาเว้ยสัตว์
โอ้โล่อะไรเยอะแยะวะ ออกเตอร์เพนแฟงคนหนึ่งนี้เฮีย
ไอ้เหี้ยก็ skill Q โดนตลอดเลย
เดี๋ยวกูออกเองเดี๋ยวกูออกเอง
ก็เฮียแล้ว
ตีมังกรต้องครบสี่สิบตัวถึงจะมีเอลเลอร์
นี่เล่นกี่วันวะน่ะ
เดี๋ยวกูเลยฝั่งนี้เขารู้ว่ามาแน่
อ้าวไอพีทหลบไอเทมกู
โอ้แฟด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาทำไมวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมฆทีเดียวก็ร้องไอ้เมฆ
โอ้ยโอ้ย skill อะไรมั่วซั่วไปหมด
เฮ้ย โอ้
นั่นไง
โอ้
โห
อะไรมั่วอะไรไม่มั่วครับ
นั่นไง
ดูครับดูครับดูครับเลนล่างใครเล่น
ไม่มั่วนะ
ไอ้เมฆ
เฮ้ย ไอ้เฮีย the best
ไอ้เมฆมาช่วยไอ้เมฆมาช่วย
โอ้โห
เอ้า
ไอ้เมฆ ไม่ฟาร์มคีปสบายเลย
เมฆกูตายอยู่ข้างหลัง
จริงเฮียแม่งมุดเอามุดเอา
แรงเหี้ยเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยมันเอาไหวปะเลนล่างไอ้
แม่งฟาร์มคีปสบายใจ
วิ่ง auto เลยกูวิ่ง
เหี้ย
auto เลยเกมนี้ไม่ต้องใช้หรอก
เวฟ
skill อ่ะ
เวฟเมฆ best friend forever ไอ้เหี้ย
นี่นี่ดูเต้นเต้นเต้นโชว์ด้วยเนี่ยของจริงครับเต้นโชว์ด้วย
ดูโล่ดูโล่ซะก่อนดูดูโล่น้อง
ดูโล่ดิ
แม่งกูแบบแฟง
ดูโลคัสตาร์ดเค้ก
โล่อย่างเยอะ
โดนอยู่ข้างหลัง
ดูดูเลือดเพื่อน
อร่อยทุก
ตุ้มซ้ำตุ้ม
กู
ที่ทุก
ซ้ำ
ดูเลือดเพื่อนกู
เวลา
เฮ้ยเอามังกรมังกร
ดูเลือดเพื่อนกู ดูเลือดเพื่อนกูดูเลือดเพื่อนกูไอ้สัส มัน
มังกร
กูภูมิใจนะพวกมึงเนี่ย
อ้าวมันไม่ไปอ่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูเกือบแล้วเกือบแล้วกูเกือบ
เอามังกร
<laughs> มันถึงไม่ไปวะ
แล้ว ขอได้ไหมเมฆ
เราขโมยมังกรแน่เลยวะ
ได้เพื่อน กูมีแล้วเอาเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว เต็มเลย
มันมาแล้วเมฆมันมาแล้ว
ไม่ทันไม่ทันต้องไฟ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 ไปมังกรเลย
ทัน เฮ้ยใครไปไหนวะน่ะเฮ้ยไปล่อไว้ล่อไว้มึงล่อไว้
มันตัวน่ากินมันตัวน่ากิน
มันต้องไฟมันต้องไฟ
รอไว้พีทขอร้อง
ล่อไว้ดิล่อไว้
สวย
ได้แล้ว รอแล้วเอาแม่งต่อเลย
โอ้ยกลับผิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูว้าไปกูว้าไปเดี๋ยวกูว้า
เอาแม่งต่อเลยเอาแม่งต่อเลยไม่กลัวหรอก โดดเข้าเลยกู
สวยสวยดันดันดัน
ป้อมป้อมเพื่อนป้อมป้อม
ไปอยู่ไปอยู่เจ้านางไป
เจ้านายตัวเอง
ไม่งั้น
มันไม่ออกตัดโล่สักทีแล้วเติมเป็นแฟง
นี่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 เฮ้ยปุ๊บอืมกูรอดแล้วกูรอด วางแผนมาเลย
อ้าวโหเว้ย
อืมตัด โล่เยอะนะใช่ไหม
มันไม่ออกเติมเป็นแฟงเลยนะยังเล่นยังไง
ไอ้โดนหืม
โดนชามอีก
หลังๆเลยอ่ะ
โอ้ไฟไอ้เหี้ย
ชามสองที
game นี้ game นี้บวกโคตรมันเลยเหี้ยแม่งบวกรัวๆเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยป้อมป้อม
เล่นจนมาหนาหมดไอ้เหี้ย
เอ้ยมาป้อมกลางดีกว่าเอ้ย
ไอ้เมฆไปเพื่อนสู้ได้อยู่แล้วดูโล่เราไอ้เมฆเราโหดอยู่แล้วเพื่อนเราโหดอยู่แล้วไปดิ
ป้อมมันแรงอะดิ
เราโหดอยู่แล้วเพื่อนดูดิเนี่ยชิวๆเลยดูดิ
นี่ไงวิ่งเอ้าไม่ได้คิวเหี้ย
โอ้จีจีแล้วไอ้เหี้ย
นี่จีจีแล้ว
กูฮิวอย่างแรงไอ้เหี้ย
อืม
yuumi สามสิบแอสซิส
จริงเลย ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยติดช็อตเดียวเลยไม่รับมันติดลูกเล่นให้กู
ดูเอ็นเรียวสิบแปดตายสอง
ไอ้เหี้ยเล่นเล่นลูเซียนกับบอมแต่ไม่เข้าสักทีมึงรออะไรวะ
My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.